เอาละครับที่คุณเห็นอยู่ตรงข้างหน้าคุณนี้นั่นก็คือหมวกกันน็อกที่แพงที่สุดในโลกครับ
อะไรอีก helmet อีกแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าหมวกนี้นะครับมัน
อันนี้
limited สุดๆมีแค่หนึ่งร้อยใบเท่านั้นในโลกนี้
หนึ่งร้อยใบในโลก
หนึ่งร้อยใบนะ
แล้วคนออกแบบไม่ธรรมดาด้วย
ใช่ครับคนออกแบบนี่นะครับก็บอกเลยนะครับว่าเขาออกแบบนี่ก็คือแบบชื่อเสียงโด่งดังอ่ะเขาชื่อออโดดูดี
ออเดดูดี้
ดูดิเออ
อาร์โดดรูดี้
ออโด
อ่าออโดดูดี
ดูดิ ดูอยู่
yes
ดูดิดู
ดูอยู่ดูอยู่
ก็ดูสิครับ
ดิ
ดูอยู่ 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 ดูอยู่ดูอยู่
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือหมวกนี้มันดังเพราะว่าการแข่งขัน
นูเบิร์กริงเหรอคะ
อืมมันมีเรื่องราว
ไม่ใช่ นูเบิร์กริงนี่ถือว่า control ยากที่สุดในโลกใช่ไหม
ครับ
แต่อันนี้ครับก็เช่นกันครับเป็นสนามที่ control ยากที่สุดเป็นการขับหรือว่าแข่งมอเตอร์ไซค์ครับคุณซานิ
คือเขาออกแบบให้กับนักแข่งที่ลงแข่งในสนามนั้นน่ะ
ใช่แล้ว
มีแค่หนึ่งร้อยใบเท่านั้นในแมตช์นั้นเลยอ่ะ
มีลายข้างหลังอยู่นี่ไง มีลายข้างหลังอยู่
ใช่แล้วครับและที่สำคัญในสนามนี้เป็นสนามที่อันตรายที่สุดเลยนะและนักแข่งนี่นะครับนะเป็นนักแข่งที่ถือว่าเป็นระดับต้นๆของโลกทั้งหมดเลย
เออ ซึ่งวัสดุที่ใช้ก็บอกเลยว่าแบบพรีเมียมสุดๆ
ถูกต้องครับวัสดุนี่คือแบบพรีเมียมมากๆและเป็น handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
Handmade อีกแล้ว
ใช่ครับ
handmade ที่เราเอามา
นักนักแข่งอ่ะชื่ออะไรมีมีไหมมีมีชื่อไหมเออเออ
มีนี่ สมมุติว่าที่เขาทำให้นะก็มีนี่ครับนะฮะรอสซี่มาเกสฮาชแลม
ค่ะ อ่าอ่าอ่า โอเค
มีหมดครับ
คือหมายถึงว่านักนักออกแบบคนนี้ค่ะ
อันดับหนึ่ง
เขาทำให้
เขาออกแบบให้กับนักบิดที่มีชื่อเสียงดังๆในโลกมา
ทำให้ใครบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เยอะมากๆ แต่อันนี้ที่เราเอามาเนี่ยเป็นเฉพาะของสนามแข่งนี้ของการแข่งขัน Isle of Man ซึ่งเป็นการแข่งขันสนามอันตรายที่สุดในโลกในแมตช์นั้น
ใช่ใช่ใช่
มีร้อยใบเท่านั้นเอาล่ะได้ข้อมูลกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเพิ่มทรัพย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ